นี่จะมารีวิว YI Dash Cam นะคะ เรียกว่า unbox ก่อนดีกว่า ดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ข้างในก็มี กล้อง อันนี้หน้าตากล้อง ทั้ง ก็มีสายที่ต่อโน้ต อันนี้ ที่ติดกับจอ ติดหน้ากระจก อันนี้ปลั๊กที่เสียบในรถ เป็นแบบนี้ หมดแบบนี้ หมดแล้ว มีเท่านี้ ก็มีเอกสาร นิดหน่อย อันนี้ที่ซื้อมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ สั่งมาจาก AliExpress ใช้เวลาส่งประมาณ อาทิตย์หนึ่งวะ10 วัน ประมาณ10 วันก็ถึงแล้ว สั่งมาจากจีน นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีติดในรถติดยังไง
ก่อนอื่นเอาทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดกันนะครับ แล้วเราก็ต้องกะดีๆก่อน เพราะมันเป็นกาว เราลอกกาว 3M ออก นิดนึงนะเรามาเทียบก่อน มันจะมีแง่งของมันบอกนี่ว่าเข้าทางไหน นี้เราจะติดตรงนี้ ข้างจอนี่จะติดตรงนี้ เราก็ลอกอันนี้ออก ครับ กาว 3M เราก็ติดเราก็กด อันนี้มันสามารถปรับหมุนได้เราค่อยมาปรับระยะมันอีกทีหนึ่ง ปรับองศามันอีกทีหนึ่ง โอเค มาแล้วก็เสียบสาย แล้วก็กะสายก่อน นี่มันก็จะมีตัว แปลงให้นะครับ USB เราเสียบข้างล่าง ก็หม้อไฟ
มันคือที่เสียบจุดบุหรี่ใช่ไหม
แล้วก็มา ลอง อันนี้ดูกะดู แล้วก็ เอาสายมาซ่อนข้างบน เรามาซ่อนสายตรงนี้ โอเคถึง
มองไม่เห็น
ก็ยัดตามร่อง ยัดตามยางอ่ะ ยัดตามยางตรงนี้ ขอบประตู ไปเรื่อยๆ งาม นี่ประมาณนี้
โอเคเรียบร้อยก็จะไม่เห็น
แล้วเราก็มาปรับองศาครับตรงนี้
สาย
มาปรับองศาได้ตรงนี้ แล้วก็หมุนล็อก โอเคประมาณนี้
เสร็จแล้วการเก็บสาย